เราปลูกมะขามเทศสร้างรายได้นะจ๊ะ สร้างรายได้ เผื่อจะได้ เผื่ออยู่ เผื่อจะมีรายได้ เราปลูกแล้วก็ให้ธรรมชาติช่วยสร้างให้เรา เราไม่มีความรู้เรื่องมะขามเทศจ้ะ แต่เราเคยกิน เคยได้กิน เคยกินว่า พันธุ์นี้รสชาติเป็นไง พันธุ์สีชมพู พันธุ์อโนไทย เขาจะมีรสชาติเป็นยังไง ตอนนี้ก็ออกดอกแล้ว ผลิตผล แต่นกก็เยอะ ทั้งตัวแมลงทั้งนก ไม่รู้จะได้หรือเปล่า นกแมลงเยอะมาก มากวนมากัด เราก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ผลิตผล ให้ธรรมชาติช่วยสร้างให้เรา <laughs> เพื่อนจ๋า ดูสิ เราก็ว่าได้นะ ถ้าห่อใส่ถุงแล้วมีสิทธิ์ได้ ดอกเยอะมากเลย แต่อันนี้ห่อไม่ถึง ไม่มีกระได ถ้ามีกระไดก็ห่อถึง พวงเบ้อเร่อเลย ฝักไม่ห่อแล้วมันจะไม่ค่อยฝักใหญ่ ถ้าห่อแล้วจะฝักใหญ่เต่ง